ดี สวัสดี เอฟ ซี ครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกผู้ทุกคนครับ มาวันนี้ มาตาม แนวทางปู่บังบดได้เพียงเด้อเพิ่นกำลังเฮ็ด นะพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ด
สามมือเลยครับนี่บอกปู
ห้องน้ำห้องครัว
นี่
เนาะทำเองพี่น้องเนาะ
เจ็ดว่า
ซื้อหินซื้อทรายมา อ่า
ครับผมสองมือแล้วครับครับ
เพิ่นก็เลยมาพากันเฮ็ดเอง นะ
แนวทางของ
เด้อพี่น้องเด้อสำหรับปู่บังบดกับปู่สายเหนือ เนาะแต่ว่ามื้อนี้ เราจะไปตามแนวทางปู่บังบดด้วยกัน เนาะจะเป็นตัวไหน ให้พี่น้องรอติดตามไปพร้อมๆกันครับผมเนาะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปกราบนมัสการปู่ครับ
เออ
รับปากว่า
เออรับฟังรับฟังได้ปู
พากูไปเมือง จักหน่อยได้บ่
โอ้ได้เยอะตัวปู
ไปเลยปู่
ได้บ่แล้วแล้วเราสิพาไปได้บ่
ได้ครับผม ได้ครับผม
โอ้ ปู่
แต่มื้อนี้สิเว้าด้วยความฝันเด้อ
เอาครับผมเอาปูคือ
บ่บ่ บ่ได้ให้เป็นตัวเลยแต่มันง่ายๆนึง
โอ้อันอันนี้ปูคือว่าปูสีเฮ็ดหยังปูบอกเนี่ย
เออสิเฮ็ดงานนี่ล่ะก่อน
อ่ะ
ก่อนที่จากไปก็สิถิ่มห้อยมือห้อยตีนไว้ให้
โอ
พระองค์อื่นมาอยู่ก็สิได้
้
โอ้
ให้เขาดีใจหั่นล่ะ
โอ
ครับผม
ถ้าบ่เฮ็ดไว้ก็
้
เฮาจะสิไปเว้าจังไดล่ะ
ครับผม
อืม
เว้ากับภูมิเว้ากับ นรกสวรรค์สิไปว่าจังได
อื
บวชตั้งสิบเจ็ด
ม
สิบแปดพรรษาคือเฮ็ดหยังแน่
โอ
อ่า
้
เออ
ได้สร้างอีหยังไว้แน่
เออสร้างหยังไว้แน่
มีคุณงามความดีที่ปู่
เออนี่ก็สร้างศาลานี่ก็หมดล้านนึง
อ่า โอ
ครับผม้
เออหมด
อ่า
เงินเจ้าของนี่ละ
โอ
โอ้อันนี้ส่วนตัวของผู้มา
้
เออส่วนโต
สร้าง
ทุ่มเอง
ครับผม
สร้างไว้บ่ได้เอาไปน้ำดอก
อ่า ครับผม
ครับผม
เออบ่ได้ว่าหวังหยัง เงินคำกำแก้วบ่ว่าถวายปู่ได้ว่าแต่
อืม
เอาหินเอาอิฐก้อนนึงเขาว่าวัดก็ได้บุญดอก
โอ้
เออบ่ได้
ปูว่าเทเทหยังกับปูเทกันศาสตร์ออกมาบ่
เออเท่นั่นเท่นั่นที่เฮ็ดให้เพิ่นแล้วก็ที่เฮ็ดกุฏให้เพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
ครับผม
ปูนอยู่นั่นก็เหลืออยู่เจ็ดแปดสอบ
อ่า
ใต้แล้วก็สร้างมาก็ให้เพิ่นไปเฮ็ดไปเฮ็ดต้อยเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เฮ็ดกุฏน้อยให้เพิ่นอยู่ให้พ่ออยู่นำกัน
อืม
ครับผม
อืม
เออปากผีปากไข่กัน
โอ้
ครับผม
บัดบัดนี้มีเจ้าภาพบ่ปู
บ่แล้วอุ้ยเจ้าภาพบ่ได้ไปแพ้ผู้ใดบ่ได้บอกผู้ใด
อ่า
เฮ็ดมานี่บ่เคยไปแพ้เงินแม้แต่บาทหนึงสลึงหนึงกับผู้ใด
ครับ ครับผม
เอออยู่จังซี่แหละบ่มีฮอดกินนิมนต์
เออ
อ่า
ปูก็เลยว่ามีแต่ตะปูสองปูนี่ช่วยกันเฮ็ดอยู่นี่
เอ อ กินนิมนต์ก็บ่มี
อื
ครับผม
สวดบางสกอกบางสกุลบางสกุลเป็นบางสกุลตายก็บ่เคยไป
ม
โอ้ครับมันเป็น
ครับ
อ่า
วัดไก่บ้านเนาะปูเนาะ
อยู่อยู่ไกลบ้าน
เอออยู่จังซี่ล่ะอยู่จังซี่ล่ะ
ครับผม อืม
อืม
บิณฑบาตให้ฉันเข้ากิน
ครับผม
อืม
เออ มันก็มาเองคือว่านั่นแหละโชคลาภก็ได้
ครับ
อืม
อ่า
อืม
อืม อ่า
อ่า
บัดนี้ขั้นผู้ใดเอ่ออยากเป็นเจ้าภาพหรือว่าอยากมาทำบุญ
เออก็แล้วแต่อันนี้บ่ได้บ่ได้บังคับผู้ใด
เอ่อ ครับผมก็แล้วแต่แรงศรัทธาเนาะปู่เนาะ
ผู้ใดอยาก ผู้อยากได้บุญอยากได้โชคได้ลาภอยากได้รางวัลที่หนึ่งอยากได้รางวัลที่สองก็ อธิษฐานเอาเท่านั้นแล้ว
เออมาเฮ็ดเอาเนาะปู่
เอามาให้เดา
ครับผม
อืม
ว่าอย่าอย่าให้ไปอย่ารับปากกันเถอะ
อ่า
<laughs>
อันนี้ไม่ให้โหลด
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดรถที่ปู
เออ
อืม
เอาอันใดมีเสียงบ่มีเสียงบอกกันด้วยครับ เอฟ ซีครับผม
เออ
อยากเฮ็ดมาเฮ็ดเลย
ไม่ให้เลย
อ่าบ่ต้องมาสัญญิงบ่ต้องสัญญิงสัญญา
ต้องเว้าดอกเออ เอออย่าเว้ามันมันจะผิดคำเว้า
อ่าครับผม
ครับผม
ขาดสัจจะ
ครับผม
อ่า
อ๋อ
อืม
เอา ได้หรือยังสิเว้าความฝันให้ฟัง
เอามันนิมนต์เลยปู่
โอ้ปูฝันแล้วงวด
อ่า
ปู่ฝันแล้วงวดนี้ครับ
นี้
เอฟ ซี ครับผม
ปูฝันว่าปูเล่นไพ่
โอ้
แต่เป็นโยมเนี่ย
โอ้
เออเออเออตอนสมัยเป็นโยม
ฝันว่าเล่นไพ่
ครับ
เล่น ตีกักฮู้จักบ่ตีตักเตนะ
โอ้บ่รู้จักละปูบ่
ฮู้จักบ่
บ่ฮู้จักปู่
เอ้าคากันนะนะไพ่หกใบนะ
โอ้
แล้วก็คากันคา
โอ
ตามสีตามน้ำอ่ะนะ
้ ครับผม โอ้โอ้โอ้
เหลือสองใบสุดท้ายแล้วมามาจึงออกอ่ะนะ
โอ้ครับผม
ผู้ใดเล่นเป็น เอฟ ซี เล่นเป็นก็
อืมอ๋ออันนี้คือความฝันนะครับ
คือสิฮู้ตัว
เอฟซีครับ
เออคือความฝันเด้อ
ผู้ใดเออ
อืม
ผู้ฝันจังซี่ล่ะฝันว่าเล่นไพ่เมื่อฝันแล้ว
ครับ
อ่า
ว่าโดนแล้วเดี๋ยวมันหายไป
อ่า
อืม
มันหายไปบัดนี้คืนวันใดวันนี้วันพระบ่พระหน่อยพระหน่อย
ครับ
อ่า
เอาฝันว่าเล่นไพ่ว่าซั่น
อืม
โอ้ครับผม
เล่นไพ่ตีตักเตนี่ล่ะว่า
โอ
อืม้
ปุ๊บ
อืม
ตีไปแล้วเหลือสองใบสุดท้าย
โอ้
ปูในฝันน่ะนะ
ครับผม
ถือเอ็ดสองตัว
โอ้
ว้าย
ถือเอ็ดสองตัว เอ็ดข้าวหลามก็เอ็ดพ่อแดง เขาให้ใส่ใส่ตัวหนึ่ง
อืม
อ่า ปูก็เลยมักเอ็ดพ่อแดง
โอ้
เลยใส่ไปเอ็ดพ่อแดง
ครับ
เขาเปิดน้ำไตมาให้เบิ้งมันถือก
ฮะ
เฮ้ย
ถือก
ถือเลยบ่ปู่
สีผู้แดงเขาเปิดยักยักมาโอ้ถือกว่าสัน
โอ้
ปูกินว่าสัน
อือ
เออในฝันแค่นี้ล่ะ เออ
โอ้ เปิดน้ำไตออกมาถือพอดีเลย
เออถือกปูได้ว่าสัน
โอ้
เออ
เออ
บักซีผู้แดงมาที่ปู่
บักสีผู้แดงหงายมาเอ้าถือกับตัวนี้ว่าใส่แม่นแต่ว่า
โอ
เออ้ ถือ สองสองแอดนั่นแหละ บักแอดสองแอดเนี่ยมันเป็นหยังล่ะบาด
แอดสองแอด
เออ
เออ
แอดผู้แดงบ่ปูกับแอดหยัง
แอดผู้แดงก็แอดขลาม
แอดผู้แดงกับแอดข้าวหลามตัด
เออถือเจ้าข้องหรือเป็นผู้ถือ
โอ แห่งว่าแดงคือกันหมด
เออ
อันบักซีขึ้นมาก็แดงบ่ปู่
แดงอีก
ห่วย
เออ
หนึ่งหนึ่งสี่หนแล้ว
นั่นแล้วแต่ละ
เออ
แม่นบ่ล่ะปู
เออจักแล้ว
เออ
เอาไว้แค่นี้ก่อน
ว้ายปูปูสิบ่
เออเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็
เออ
หอนมือมาแล้วไปตีปัญหาเอาก่อน
โอ
เออ้ได้ปัญหาแล้วจังจังว่าว่าวันหลัง
อืม โอ้ อืมเอาคือ A
อ๋อ
A เด้
เอแปลว่าหยัง
เออ A นี่แปลว่าหยังอืม
เออ
เออ
A S
เออ A กับ S ก็เดียวกันละ
เออ
เอ
เออ A กับ S กันเดียวกัน
เอแอด
โอ
คนเดียว้กัน
ยพี่น้องเอ้ยข่อยก็บ่เคยเรียนนั่นจักซี่จักเที่ย
เออสอง A
สองเอ
อ่าสอง A
เออ
สี่หนึ่ง
เอาแล้วแต่เด้อไอ้ตีเอาเด้อ
เอาสอง A เลยครับก็ A สอง A A แดงคือกัน
เออเอแดงคือกัน
อ้าว
บ่แม่นเอแดงกับเอดำเด้
แต่ว่าขั้นเฮาตีปุ๊บ A นี่ก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
เออ
ก็สิหนึ่งหนึ่งสี่แต่ว่าเอฟ
นั่นแหละ
ซี ที่ตีเป็นหยังก็ตีเอาอาจจะเป็นหนึ่งสองสี่ก็ได้
เออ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 
A A นี่เป็นดึกบ่
A เป็นหนึ่งนี่
เอเป็นหนึ่งแล้ว
อืม
เห็นว่าอันภาษาอังกฤษ เอ
A B C D
อ่า
อันแรกว่า
A B C D นี่
เออ
เออ
โอ้ปูได้ A
เออ
ได้สอง A
ได้ เอ สอง เอ
เออ
A สอง A
ถือในมือ เอ สอง เอ
โอ
อืม้
พี่น้องเอ้ยบาดนี่ข่อยข่อยบ่
เออ เออ
รู้จักกันเด้อบาดนี้
เอาเอาเอา
เออ
อ่าแค่นี้ละตีเป็นห้าวเด้อ
โอ
เดี๋ยวค้อดมือมาเดี๋ยวค่อย
ค่อยเฉลยบ่ปู
ค่อยเฉลยกันไหม
โอ้ยังมีเฉลยอีกครับเอฟ
เออ
ซี ครับผมอืมอ่าเอาอัน
แต่ว่าปูได้ A หนึ่งบ่
เออ
A หนึ่งบ่ที่ว่าถูกแล้วอีหยังน่ะ
เอ็ดผู้แดง
เอกโพแดง
ใส่ลงไปเอา
เอ็ดผู้แดงกับเอ็ดข้าวหลาม
เขาให้เขาให้เลือกใส่อันเดียว
เออ
ให้เอาเดียว
แต่เจ้าของมักผู้แดง
เออ
เอ็ดผู้แดงผู้แดงคือหัวใจดิ
โอ
เออเออ้
เออ
มันมีดวงเดียวพร้อม
เออแม่น
เออ
เออเออแม่น
แม่นบ่
เออ
มีตัวเดียวพร้อมอืม
ผู้แดงเป็นหัวใจรูปหัวใจดิ
โอ้ครับ
เออ
แม่นบ่
เออ
รูปใบโพธิ์รูปหัวใจ
โอ
หัว้ใจผู้แดง
ดวงเดียว
อืม
เออนั่นละใส่ใส่ตัวเดียวก็ใส่ไปเอ็ดเอ็ดผู้แดง
ครับ
อืม
มาเปิดมาบักซี่ผู้แดง
เออถึงซีผู้แดงอีก
ถึกซี่ผู้แดงอีก
อ้าวมันสิเป็นหยังเนาะ
อ่า
คันบ่
เด้อพี่น้อง
บ่เป็นหนึ่งหนึ่งสี่ซะล่ะ
เออ
เออ
อ่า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 
อ่าเดี๋ยวปูสิเฉลยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับอีที่กับผม
เสลยดอก เอ่อ
อ่าอันนี้แห่งว่าปูเอาปริศนาไปก่อน
เว้ากันเด้ออันนี้แต่ว่าอยู่นี่เอิ้นฟันเกี่ยวกับการพนันมันมันมันแม่นเลขโลดเด้
อ่า มันมันใช่เลยเป็นผู้
มันแม่นเลขโลด
เออ
มันใช่เลยเด้
เออว่าสิ้นปูเป็นจังซั่นเนาะ
เออ
บ่ได้คิดแล้วมันเด้
อ่า
อืม
มันไปเองเด้
ครับผม
ครับผมอืม
มันไปเองคือมีแนวแนวแนวดึงหัวใจเขาไปนี่นะ
โอ้ครับผมครับครับอืม
อ่า
เอาฟังคักๆเด้อครับ
ได้เอโพแดง
เอฟซีครับผม
เออ
เนาะ
มักใบเดียว
เขาให้ใส่ใบเดียวเด้
โอ
น้ำไต้เขา
้
เออ
ของเขาออกมาข้างเทิงบ่มีไผจับเด้
เออ
อ่า
เขาว่าให้ใส่ตัวเดียว
อ๋อ
เจ้าสิใส่พร้อมกันสองสองอันบ่ได้
โอ
เจ้าเลือก้ผิดเจ้าก็บ่ถือ
ครับ
เจ้าก็บ่เสียเงิน
อ่า
อืม
เจ้าก็บ่ได้กิน
เออ
แต่ผู้ขาเลือกมักแอดเอพ่อแดง
อืม
เออ
อ่า
มันก็ใส่ถือบักเปิดมาบักซี่พ่อแดงมาซั่นนี่
เออ
ของเขาก็ถือว่ามาเจอกันพอดี
เออถือกันพอดี
เออ
เ
เออโอ้เขาใบออกมาให้เขาเห็นนั่นสีแดง
เออขังขังเทิงนี่เขาเขาจับเขาไว้แล้ว
เออ
อ่า
เขาจับเขาไว้แล้ว
อืม เออ
เขาให้ใส่น้ำไต้ว่าท่าน
เออโอ้เข้าใจแล้ว
เข้าใจว่าบาท่าน
เออไปไหน
ถือไพ่คนละสองใบนี่มั้งล่ะ
เออ
อ่า
อ่าผู้หนึ่งจึงออกมาสงสัยเขาเป็นเข้พุทธดำที่นะ
เออ
อ่า
เออนั่นละ
เออบัดนี้เขามันมีเอ็ดพ่แดงกับเอ็ดข้าวหลาม
เขาวิเอ็ดสองแดงเอ็ดสองแดง
อ่า
ขันเขาเอ็ดข้าวหลามใส่ทั้งไตนี่ปุ๊บนี่
เขาใส่ข้าวหลามเขาผิดเขาบ่ได้กิน
เขาผิด
อ่า
ปูบัดใส่พ่แดงเข้าไปปุ๊บ
ไอ้พ่แดง
อืม
กูมักเอ็ดพ่แดงอยู่แล้ว
ครับผม
เขาเล่นออกมาปุ๊บเป็นสีพ่แดงปุ๊บปูก็ถีบเปะลงใจโย่ท่านว่า
เออ เออเอ
เออ
อ
โอ้โอ้เข้าใจแล้วบัด
มันเป็นอะไรบัดนี้มันเป็นเป็นแนวทาง
ถือแล้ว
ที่
เออ
กินแหละ
กินถือเลยเป๊ะเลยแล้วล่ะ
ได้กิน
โอ
บัดนี้
ตื่นมา
้
โอ
แล้ว
สะเดิด้เลย
สะเดิดเลยตื่น
โอ้ดีใจเลยมันบ่ปู
ฟัน กูฟันต้น
โอ
ป้าด้โต
เดี๋ยวนี้กูที่ได้ไปหา
อืม
เอาลอตเตอรี่ไปอีกแล้วบ่
โอ้ก็เลยชวนผม้นี่วัดเขาไป
โอ
ส่วนหนึ่งเดียว
โอ
โอ้ปูสิบ่กระซิบให้เนี่ยลูกหลานแปลบ่ออกนี่ปู
้
เอ๊ะ
หลานแปลบ่ออกแปลบ่ออก
มันแมนบ่ที่แอดมินเว้า
เอ๊ะ
ปูสิบ่กระซิบให้แน่
มานี่ปู อืมมันแมนบ่ปูมันแมนบ่
งงอยู่ดิปูบ่เคยเรียนจังซั่นจักเที่ย
อืม
นั่นแล้วมันก็
บ่เคยเห็นพร้อม
ฝันนี่นะฝันมันไปฝันไปสิ้นเจ้าของมันไปอย่างสั้น
เออปูก็แปลให้
อืม
เขาเล่นการพนัน
ปริศนาให้นะ
เออ
เออ
ที่เดาๆนี่แม่นบ่ปู
เออว่าขั้นขั้นเลขเบิ้ลนี่บ่หนึ่งหนึ่งกับสี่สี่
นั่น
โอ้ถ้าเป่า
เออคันเป่าเด้
เออ
เออ
อืม
เออ
อ่า
เออ
อืมแต่ว่า
แต่ว่าขังเทิงนี่มัน
คันมัน คันมันสามตัวนี่มันหนึ่งหนึ่งสี่คือสี่หนึ่งหนึ่งปูตัวไหนปู
ค่อยว่าหนึ่งหนึ่งแปด
ฮะ
หืม
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
ค่อยมักหนึ่งหนึ่งแปด
โอ้ปูมัก
อย่าถามเลยว่าเอามาจากไหน
เอออย่าถาม
ครับผมก็ถามปูก็ถาม
คือหกเหรอเอามาจากไหน
เออ
ไม่ถามแล้วบัด
บ่ให้ถาม
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เออ
แต่ว่าขั้นเอฟซีแต่ขั้นเอฟมินตีตีตีเป็นตัวใด
ตีแล้วแต่ที่ตี
แล้วแต่ถ้าปูให้ตีเป็นหนึ่งหนึ่งแปดนะครับด้วยสิ
แต่แต่
เออ
ครับผม
คือหกสามสองบ่ต้องถามว่าหกมาจะไส
เออเออ เออ
อืม
เออนั่นละ
เด้อพี่น้องเอาจังสั้น
ครับผมถ้าว่าปูว่าสองตัวนี่เป็นหนึ่งหนึ่งกับสี่สี่บ่ปู
ขั้นขั้นบุญบุญมีก็จะไปยังสิละ
อ
ครับ
เด็กอ่ะ
ื
แม่นหนึ่งหนึ่งกับสี่สี่บ่ปู
ม
เออ
ครับผมเอา
หนึ่งหนึ่งกับสี่สี่มันจะเป็นล่างบ่
อืม
เท่านั้นล่ะ
เอาหนึ่งหนึ่งกับสี่สี่ครับพี่ครับผมอืมเอา
เออ นั่นละ
ครับ
แค่นั้นละ
เอาวงกลมไปให้คือหนึ่งหนึ่งแปด
เออ
บัวถามว่าที่ไปที่มา
ไม่ต้องถาม
เออ
อื
ไว้ถามนี่เขว
อืม
เอาละ
อ่าไม่ต้องถามพี่น้อง
มันติเขว
แต่ว่าบอกว่าความฝันให้ฟังแล้วผมที่มาที่ไปของเด็กมาจากไส
ครับผมอืม
อ่า
มันมาจากการเล่นไพ่นี่ละ
อ่าความฝัน
อ่า
ความฝัน
ครับผมมาจากความฝันนะครับเอฟ
เออฝันกันกันกันเป็นบทบทตัวกันถือละ
ซี ครับผม เออ
เออ
แสดงว่างวดนี้มีโอกาสได้ฝันเลยเนาะปู่เนาะ
เออ
น่างวดวันขันก็ยัง
เออ
เมื่อยยังนั่นอยู่
เอาละ
พี่น้อง
ไปโซ่เคยลาบก็มาทำบุญน้ำกัน
เอา
ครับผมอืม
บ่ได้คิดอย่างมากมายดอก
คือปูกำลังสิเฮ็ดอยู่นี่ก็คือเฮ็
เตรียม
เออ
ดกุฏิบ่ปู
เฮ็ดกุฏิให้หลวงพ่อน้ำแน่
อืมเฮ็ดกุฏิเฮ็ดทัก อ่าแท่งน้ำ
เฮ็ดนี่เฮ็ดนี่
ครับผมเฮ็ด
เฮ็ดแท่งน้ำเฮ็ด
อ่า
อันนั้นอันนี้ที่เฮ็ดอันคันโชคหลายๆอยากได้ได้บุญหลายๆก็
ครับ
อธิษฐานโซลาร์เซลล์ก็ได้
ครับผม
ครับผม
เออ
อืม
เออ
เห็นบ่เนาะ เอฟ ซี เนาะครับผมื
อ มอ่าพี่น้องเนาะ
ว่า
อ่า
ไม่
บักแอดสองตัวนี่ยังเป็นปัญหาอยู่มันจะเป็นเลขสี่บ่บักแอด
โอ
เอ่อ
มันคือมันคือเลขสี่เด้
้มัน มันคือเลขสี่บ่ปูเอเอนี่
เออ เอนะ
โอ
หัวหัวแตกๆเอนะ
้ ครับผม
หน่อไม้สองอัน
โอ้ไปวิเคราะห์ดีๆได้อพี่น้องเด้อ
โอ้ เออพ่อปูว่ามันแปลกแต่ไหมเนาะ
เออ
บัดได้แท้เป็นตัวนี้
อื
เออ
ม
เอาแคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับผม
อืม
ปู่บังบดฝันแล้วครับ เอฟ ซีครับ
โอ้
เออ
อืมแคปหน้าจอไว้ฟังคักๆแหละครับไปพิจารณามึงเด้อครับเด้อ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
อืม
อ่า
อื
แต่ว่าโอ้เขาคักๆกันเนาะว่า
ม อ
เออ
เพิ่น
ืม
สิโพดที่พายตัวนี่
ครับผม
จะเปิดพุ่มพุ่มเปิดพุ่มเปิดนั่นตัว
อืม อืม
เออ
อ่า
เพิ่นก็อยากเปิดคือกันเนาะปูเนาะ
อ่า
สำหรับพี่น้องเนาะฝากตอน เอฟ ซี ครับผมอ่าขอให้แห้งๆปังๆ
เรือ